เนี่ย ปะหน้าตรงไหน ตรงป้ายนี่ใช้ หน้าหน้า หน้าตรงนี้ เออ จิ๋วเป็น ผู้หญิงนั่งข้าง
จุดจอดรถก่อน
รถเราจอดตรงไหน
รถเราจอดตรงไหน
จอดตรงนี้
อ่า อ่าจอดรถตรงนี้แล้วก็กลุ่มคนร้ายตรงมอเตอร์ไซค์น่ะ
เนี่ยมอไซค์เนี่ย
ค
คันแรกัเลยไหม
นแรกคันคันแรกคันสอง
คันกลาง คันกลางนะ
คันกลางนะ
คันที่สองนะ คันที่สอง
เอาชี้ไป
บอกว่าเนี่ยเขามองหน้าผม ผมก็
ตอนขาไปใช่ไหม
ขาไปอย่างนี้ หันหน้ารถไปทางนู้น อ่าแล้วเขาแล้วผมไปวนรถกลับมาก็มาจอดตรงนี้ไง แล้วผมก็เดินลงไปถามเขา ไปน้อง
อ่า
ก็เดินไปก็ไปถามว่าเฮ้ยเมื่อกี้แกมองหน้าผมไหมวะ
อ่าไปเดินไป
ก็เดินไป
อันนี้เราทำไง
ก็ถามเขาที่พูดไปเปล่าครับไม่มีปัญหาอะไรตอนนี้เขาเลยเอาโทรศัพท์อะส่องไฟมาใส่หน้า
เราทำท่าเตะดิ เตะค้างไว้
เตะ
หงายหงายเด็ดหงาย เอาไงใช่ไหม เราเราเตะแล้วเราผู้หญิง เขาใครดี
เขาว่าเฮ้ยอะไรกันวะ
เรา เพราะมันก็ชี้ได้ที่เอาที่
อ่าใช่ครับขึ้นมาลุกขึ้นมาหมดเลยห้าหกคน
แล้วตอนไอตอนเราเอาเอาเอามีด
นี่ผมก็เลยบอก
ไทยทอย
ดึงผมดึงช่วงผม
เอ่ออ่าดึง
แล้วบอกเราบอกเอาปืนขึ้นมาขู่ด้วย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขู่ที่นี่ครับขู่ที่ปราจีนบุรี
ไปอ่าดึงคอดึงคอดึงคอ
นะครับไปแล้วก็น้องอยู่บนรถแล้วน้องก็เปิดประตู
ไปไปไป
คุณฝั่งคนขับด้วยเหรอ
ขึ้นคันนี้ใช่ไหมอ่าขึ้นคันนี้เราก็เราก็
ครับผม บอกไปขึ้นรถเนี่ยแล้ว เขาพุ่งเข้าไปกัน ปู่ก็บอกพี่จะพาหนูไปไหนบอกบอกผมก็เลยบอกว่า ไม่รู้หรอกไปก็รู้เองไงอันนี้ไปผมบอกว่าไปอ่ะแล้วผมอ่ะเมาขับรถกลับไม่ได้อ่ะ
อืม
ไปผมก็นอนหลับเลยผมตื่นมาก็ไม่เจอผู้หญิงแล้วแล้วตอนนี้ผมจะบอกว่าผมมาส่งตีสาม ผมมาส่งแต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผู้หญิงอ่ะ
คือความรู้สึกตอนนั้นที่เราฉุดเขาขึ้นรถความรู้สึกแวบแรกเราจะเอาไปทำอะไรคะ
ก็ไม่ไปทำอะไรพี่คือว่าโมโหผู้ชายไง มันก็ทะเลาะกันคือว่าในกลุ่มเนี้ยที่ว่าเขามองหน้าผมอ่ะผมก็ขี่รถกลับมาจอด
คือเรายืนยันว่าเราตั้งใจว่าเอาไปก่อน
ใช่ครับแต่ไม่ได้ไปทำอะไรเพราะว่าถ้าผมทำผมก็คงทำตั้งแต่แรกไปแล้ว
อืม
ครับผม
ทำไมถึงเอาไปปราจีนอะ
ก็บ้านน้องผมอยู่ที่ปราจีนไงผมจะไปส่งน้องด้วย
โอเค ส่วนห้องห้องพักที่ปราจีนบุรีที่น้องเขาพาไปน้องเขาไม่ประสงค์ที่จะพาไป
ค่ะซึ่งจากคำให้การเขาประกอบกับพฤติการอะไรอย่างเงี้ยตรงกันไหมคะ
อ่าก็ก็สอดคล้องกับทางผู้เสียหายอยู่นะ
อืม
ครับและพยานครับในเรื่องของการทำร้ายในเรื่องของการพูดคุยแล้วก็การเดินทางไปที่ปราจีนบุรี
ค่ะและส่วนผู้ต้องหาที่อ้างว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรเอาไปก่อนตรงนี้
ครับ ก็ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การนะครับครับ
ก็ยังยืนยันข้อกล่าวหาเดิมใช่ไหมครับ
ครับใช่
ตอนนี้มีกี่ข้อหานะคะผู้กำกับคะ
ก็ตามหมายจับมีประมาณสี่สี่ข้อหา
แล้วหลังจากนี้ก็จะเอาตัวไป
ครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์ศาลทำการครึ่งวันนะฮะเราก็ต้องรีบดำเนินการสอบสวนแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องทำในสำนวนนะฮะแล้วก็รีบส่งศาลภายในกำหนด
อืม
ข้อกล่าวหาอะไรบ้าง
ก็มีในเรื่องของทำร้ายร่างกายฮะแล้วก็หน่วงเหนี่ยวกักขังแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพ แล้วก็อาวุธปืน
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
แต่เขาปฏิเสธในเรื่องของอาวุธปืนครับ
ให้การรับสารภาพ
ข้อหาอื่นรับสารภาพฮะนอกจากอาวุธปืนครับผม
อืม
ในวันนี้เราก็คัดค้านกัน
เหตุผลที่คัดค้านคืออะไรคะผู้กำกับคะ
เนื่องจากมีการกระทำผิดซ้ำหลายหลายครั้งแล้วก็เกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
อืม